สวัสดีครับผมและนี่คือเพจhatyaisogoodนะครับพบกับรายการไปต่ะนะฮะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่ไหนดีรัฐเท็กซัส
ไม่ใช่ปางช้างเผือกหาดใหญ่ครับผม
ปางช้างเผือกหาดใหญ่ครับผมนี่
นี่เห็นไหมใหญ่จริงๆเลย
ใหญ่จริงๆนะฮะนี่ฮะมีช้างแล้วโอเคเราเห็นช้างแล้วครับกลับกันเลยดีกว่าไปครับ
กลับบ้านนะ ว่าแล้วมุกเดิมๆเฮ้ย
แล้วตรงนี้นะฮะก็จะเป็นบริเวณที่เราจะต้องมาจองตั๋วจองที่พักไม่ใช่ที่พักนะครับ <laughs> จองตั๋วอย่างเดียวนะฮะตอนนี้มีแพ็กเกจโควิดที่น่าสนใจมากคุณผู้ชมครับเพียง500บาทเท่านั้น500บาทนี่คุณทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเอาป้ายมาให้ดูเลยครับ
แม่อุตส่าห์เกือบแล้ว เกือบเท่แล้ว
ตอนนี้ครับ500 บาทนะครับแพ็กเกจก็จะมีนั่งช้างขี่รถ ATV นะครับเลือกโชว์ได้1โชว์ใน1โชว์นี้เนี่ยคุณสามารถดูลิงโชว์ลิงโชว์ช้างหรือโชว์จระเข้ซึ่งอยู่ที่คุณเลือกว่าคุณจะดูอะไรแล้วก็มี
โชว์จระเข้
BB กันส่วนเด็กเนี่ยก็จะครึ่งราคา250 บาทเหมือนกันนะฮะ
แต่โอ้คุ้มนะแบบมันปกติเขา1,000นะ
ใช่1,000นี่คือแพ็กเกจช่วงโควิดนะฮะลดจาก 1,000 เหลือ500ซึ่งคุ้มมากๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูโชว์เลยดีกว่าเพราะตอนนี้เหมือนเขาจะเตรียมโชว์ให้เราเรียบร้อยแล้วไป
ถูกมากครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ ไป
อ้าวไปทางไหนกันดี
<laughs> ทางนี้ดีกว่า
<laughs> เอาไป กิจกรรมแรกของวันนี้นะครับที่เราจะเอามาฝากนั่นก็คือการโชว์ช้างแล้วก็โชว์ลิงครับผมไปดูกันเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องเข้าไปดูจระเข้ต่อครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหวาดเสียวมากๆผมเนี่ยเอาภาพมาให้ดูแค่บางส่วนเท่านั้นครับ <laughs> ผมก็กลัวนะ ไปครับเดี๋ยวเราขับรถ JAV กันครับ
ATV เฮ้ย
<laughs> ไปครับผมไป
นี่จ๋ายจ๋ายรถเป็นอะไรอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะรถมันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ทำไมไม่กดถูกใจเพจhatyaisogoodล่ะ เพราะกดแล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย กิจกรรมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับชมบรรยากาศรอบปางช้างเผือกโดยการขี่ช้างครับผม <laughs> บอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจของที่นี่คุณผู้ชมครับว่าแล้วก็ไปดูกันเลย
โอเคครับ
นะครับ
ต่อไปเป็นภารกิจป้อน
นี่
กล้วยน้อง ชื่ออะไรครับเนี่ย
น้องชัยชนะ อุ้ยเหมือนไหว้เลยอ่ะ <laughs> กินไวจัง โอ้กินไวจังเลยเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ไอ้ เอาอีกโอ้ยคนแทง
อันนี้กินแล้วกลืนเลยไหมเนี่ย
น้องกินแล้วกลืนเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้เล็กเอาไปเลย3อร่อยนะอร่อยอร่อย อ่ะให้อีก เคี้ยวไหมน่ะเอาไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้ยน้ำลายกระเด็น อร่อยอร่อย โอเคเดี๋ยวเราไปล้างตัวกัน
โอเค
โอเคน้องน่ารักครับน้องชัยชนะ
และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็ยังมีสัตว์อีกหนึ่งประเภทนั่นก็คือไลเกอร์ครับเป็นลูกผสมระหว่างเสือกับสิงโตนะฮะเดี๋ยวเราเอารูปมาฝากแล้วกันครับผมฝากตัวแทนไปถ่ายรูปมาให้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ผมแน่นอนแหละ
รู้สึกสนุกมาก รู้สึกสนุกจริงๆนะ เห็นรอยยิ้มของฉันไหม เห็นเขี้ยวของฉันไหม หยอกเล่นน่า
นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรม BB กันนะครับให้ยิงเล่นกันอีกด้วยนะฮะหรือใครอยากจะยิงปืนจริงครับที่นี่เขาก็มีสนามยิงปืนจริงให้ด้วย <laughs> เอาเป็นว่าถ้าสนใจเดี๋ยวติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งคอนแทคไว้ให้ครับผม
โอเคครับผมก็วันนี้นะฮะถือว่าครบทุกรสชาติชีวิต <laughs> อะไรที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายผมให้แอดใจไปหมดเลยนะฮะสังเกตดูได้นะครับ <laughs> มีทั้งโชว์ช้างโชว์ลิงโชว์จระเข้แล้วก็ถ่ายรูปกับน้องไลเกอร์นะฮะก็มุ้งมิ้งน่ารักดีนะครับผมนี่ไปจับมาแล้ว
ขึ้นรูปกูอีกรอบ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาที่นี่นะครับที่นี่ก็เปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นครับผมก็จะมีแพ็กเกจดีๆอีกมากมายครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ครับไม่ใต้คอมเมนต์ก็แคปชั่นคลิปถ้าแคปชั่นคลิปยาวไปก็ดูใต้คอมเมนต์2อย่างนะครับโปรโมชั่นกำลังน่าสนใจครับจุดนี้อยากให้พาครอบครัวมาเที่ยวกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้รายการของเราด้วยไปต่ะนะครับhatyaisogoodกดไปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าดูว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย